ตัวผมเองหรือก็ทีมงานก็เคยทำนาดาวบางกอกนาดาวมิวสิกมาก่อนใช่ไหมครับ ในช่วงเวลานั้นเราทำงาน production แล้วก็ดูแลน้องๆที่เป็นนักแสดงใช่ไหมครับแล้วก็พอน้องๆหลายๆคนเริ่มเติบโตแข็งแรง
อ่าฮะ
แล้วก็เหมือนพร้อมที่จะออกไปสู่โลกกว้างด้วยตัวเขาเองแล้วก็บวกกับว่าตัวพวกพี่ๆเองที่เป็นคนทำงานเราเริ่มรู้สึกว่าเรา มีเป้าหมายใหม่ที่เรารู้สึกสนุกในการทำงานก็คือการทำงานใน part ดนตรีแล้วก็ศิลปิน
อ
เราก็เลยรู้สึกืว่าเราอยากจะมาโฟกัสงานใน
ม
part ที่มันเป็นศิลปินหรือเป็นดนตรีมากขึ้นก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่า พูดคุยกันแล้วก็ให้น้องๆทุกคนได้เป็นอิสระนักแสดงทุกคนได้เป็นอิสระแล้วเราก็มาเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ที่เป็นบริษัทที่โฟกัสทางด้านงานดนตรีแล้วก็ศิลปินมากขึ้นเลยครับ
อ่าฮะนี่เป็นบริษัทที่จะโฟกัสเรื่องงานดนตรีและศิลปินมากขึ้น
ใช่ครับ
ทราบมาว่าชื่อทาดาก็มีความหมายเหมือนกัน
ครับ
อยากให้พี่ย้งแชร์ให้ฟังฮะ
ฮะก็จริงๆตอนที่เรา ชวนกันว่า ตอนที่เราคุยกันเรื่องนาดาวบางกอกแล้วเราก็คุยกันว่า แต่ละคนมีเป้าหมายอะไรก็ตามเราจริงๆเรายัง support กันอยู่นะฮะ
อือฮึ
ในการทำงานต่อให้เราจะแยกย้ายกันไปทำในสิ่งที่แต่ละคนมีเป้าหมายของตัวเองใหม่แล้วกันมันถึงมันคือในช่วงเวลาหนึ่งเราเคยเดินทางมาด้วยกันกับนาดาวบางกอกพอถึงช่วงเวลาหนึ่งปุ๊บแต่ละคนต่างมีเป้าหมายกันใหม่ก็แยกย้ายกันไปทำในสิ่งที่ตัวเองมีเป้าหมายกันพวกตอนที่เราคุยกันเราก็คุยกันว่ามีใครที่พี่สนใจทำสิ่งนี้มีใครที่สนใจจะมาทำสิ่งนี้ด้วยกันอีกไหมก็เลยเป็นที่มาของการมีน้องๆและทีมตามมาทำสิ่งนี้ด้วยกันเพิ่มเติมแล้วก็แต่ว่าน้องๆที่มีเป้าหมายอื่นๆเราก็ยังทำกับเขาอยู่
ครับ อ่าฮะ
ครับ ทีนี้พอเราเริ่มต้นว่าเรากำลังจะเปิดบริษัทใหม่ที่เราจะโฟกัสการทำศิลปินแล้วก็น้องๆ part ดนตรีมากขึ้นเนี่ย
เพลงอืม
เราก็มีการพูดคุยกันว่าเอ๊ะชื่อบริษัทเราจะเป็นอะไรนะจริงๆเป็น คนที่ อาจจะเป็นดูเป็นผู้กำกับดูเป็นคนเขียนบทมาแต่จริงๆการตั้งชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบพี่อ่อนด้อยมาก
อ่าฮะ นึกว่าจะออกมาแบบง่ายๆไม่เลยเหรอฮะ
ไม่ได้เลยครับหมายถึงว่าเป็นคนคิดอะไรไม่ออกเลยจริงๆตอนสมัยนาดาวบางกอกเนี่ยคนที่ให้ชื่อนี้คือพี่เก้ง
อ๋อ
คือไม่มีหมายถึงว่าเป็นคนแบบตั้งชื่ออะไรแบบนี้ยากมากแล้วก็ตอนนาดาวบางกอกพี่เก้งก็เป็นคนให้ชื่อนี้มา
อ่าฮะ ให้ชื่อนี้ครับ
ครับพอมาถึงวันนี้จริงๆก็พยายามคิดกันอยู่จำได้ว่าเป็นเวลาครึ่งปีอ่ะ
คิดชื่อบริษัทครึ่งปีเหรอฮะ
ใช่ ใช่ครับ
กว่าจะมาเป็นทาดาโอ้โห
ใช่ครับ คือจริงๆมันอย่างนี้เราไม่ได้อยากได้ชื่อที่มันแบบยากเข้าใจยากเลยอะเราว่าทุกวันนี้มันเป็นชื่อที่มันแบบง่ายที่สุด
อ่าฮะ
simple ที่สุดมันจะเป็นชื่อที่คนจะเข้าถึงมันได้ง่ายที่สุดอะไรเงี้ยครับก็แต่จริงๆยิ่งชื่อเข้าใจยากเข้าใจง่ายเนี่ยก็ยิ่งเป็นชื่อที่คิดยาก
อือหือ เออ
ก็เลยจริงๆแล้วก็จนปัญญาละก็เลยไปชวนน้องๆที่บริษัทอิซึม ที่เป็นบริษัทที่ทำงานครีเอทีฟและทำงานกับพวกเรามาตลอดทำงานกับ GDH มาตลอดมาช่วยคิดชื่อแล้วก็มันมีชื่อหนึ่งที่น้องก็เสนอมาว่า
อือหือ
ชื่อทาดา ว่าแล้วเราก็สนใจเพราะเขาอธิบายที่มาว่ามันคือมาจากคำว่าทาดาทาดาคือเสียงความรู้สึกเราตอนที่เวลาเรา
อ๋อ แบบ proudly present อย่างเงี้ยเหรอฮะแบบ
ใช่ครับ
ทาดาอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋องั้นนี่ผมพูดชื่อบริษัทผิดมาตลอดผมควรจะเปิดงานด้วยวันนี้มาทำความรู้จักบริษัทน้องใหม่บริษัททาดาเอนเตอร์เทนเมนต์เหรอฮะเนี่ย
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆพี่ไปศึกษามาหมายถึงว่าจริงๆแล้วเวลาเสียงตรงกลางจริงๆเราเรียกทาดาถูกแล้วเพราะว่าจริงๆ
<laughs> อ่า ครับ
พอทาดามันคือเสียงที่เราพูดตามความรู้สึกเวลา
ใส่ feeling ลงไป
เรา proudly present ดังนั้นมันจะเป็นวรรณยุกต์อะไรก็ได้
อ๋อ
ดังนั้นเวลาชื่อตรงกลางก็เลยเป็นทาดาเนี่ยแหละแล้วก็ความหมายคือ
อ๋อ
จริงๆตอนที่เราคุยกันอ่ะเราชอบเรื่อง เสียงและความรู้สึกและรูปมันรูปของคำว่าทาดา
ครับ
เราชอบรูปมันแล้วเราชอบเสียงมันแล้วพอมาบวกกับความหมายของมันที่เป็นเรื่องว่าเวลาเราทำงานแต่ละชิ้นเราตั้งใจกับมันมากๆแหละหมายถึงว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆมันจะเป็นงานที่ดีหรือเป็นงานที่
อืม ดีแน่นอน
คนดูจะชอบไหมแต่ที่เรามั่นใจคือทุกงานที่เราทำเราตั้งใจกับมัน
แน่นอน ครับ
พอเราตั้งใจกับมันปุ๊บตอนที่เราจะนำเสนอมันเราก็ภูมิใจนำเสนอ
ครับผม
มันก็เลยดูเป็นชื่อที่ดูเหมาะกับพวกเรามากๆว่า คือทาดาเนี่ยจะเป็น TADAentertainment เนี่ยจะเป็นชื่อบริษัทแม่ที่เดี๋ยวจะมีบริษัทลูกที่เป็นบริษัทย่อยๆที่จะทำงานต่างๆ เช่นมีทำงานศิลปิน มีทำงาน production อะไรก็ตาม แต่เราเชื่อว่าทุกงานที่เราทำอ่ะเราภูมิใจนำเสนอ
อืมชื่อบริษัทแม่ก็เลยทาดาหรือว่าทาดาตาม
ครับ
feeling ที่ใส่ลงไปเลยนะฮะงั้นให้พี่แท็อธิบายเพิ่มเติมครับเมื่อกี้พี่ย้งเกริ่นแล้วว่าเป็นทาดาเป็นบริษัทแม่แล้วก็มีบริษัทย่อยในเครือด้วย
ค่ะ ใช่
ครับ
คือจริงๆ ถ้าพี่ๆนักข่าวอาจจะเห็นค่ะว่าในหมายอ่ะมันมีโลโก้ทั้งหมด 4 โลโก้เนาะ หลักๆ เมื่อกี้พี่ย้งเล่าเรื่องทาดาไปแล้ว ทาดาเป็นบริษัทแม่ เป็นบริษัทที่เป็นโครงกระดูกละกันของเครือของพวกเราทั้งหมด
อือหือ อือหือ
หลักๆ ดูแลเรื่อง back office ดูแลเรื่องกฎหมาย ดูแลเรื่อง บัญชีหรือแม้กระทั่งตัวแทเองที่เป็นฝั่ง commercial อ่ะก็จะอยู่ใน part นี้ทั้งหมดค่ะ โดยที่นอกจากบริษัทแม่แล้วอ่ะเราจะมีณวันนี้มี 2 บริษัทย่อย บริษัทหนึ่งคือบริษัทที่พี่ย้งโฟกัสอยู่
ครับ
ชื่อ SONRAYMusic
SONRAYMusic
ใช่ SONRAYMusic หลักๆเนี่ยค่ะทำ part ศิลปินเป็นหลักเลย โดยศิลปินประเภทที่เราโฟกัสคือศิลปินประเภทไอดอล ทีนี้ใน SONRAYMusic เองอะค่ะจะมีค่าย 2 ค่ายย่อยอยู่ในนั้น ค่ายหนึ่งคือ Sunray เนี่ยแหละ ที่เป็นไอดอลฝั่งผู้ชาย เดี๋ยวให้พี่ย้งลง detail ให้ฟัง part นี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นไอดอลฝั่งผู้หญิง ชื่อว่า ILYLAB อันเนี้ยคืองานที่พี่ย้งโฟกัสอยู่
อืม
ส่วนอีก part หนึ่งคือพอวันที่เรามาเริ่มทำอะไรกันใหม่ ๆ แล้วอะสิ่งที่เรายังอยากทำกันอยู่ต่อคือ production จริงๆ พี่ปิงอะทำกับเรากันมาตั้งแต่ฮอร์โมนและก็โตมาด้วยกัน
ครับ
พอถึงวันนี้เราก็เลยให้พี่ปิงช่วยมา lead part ที่เป็น production ทั้งหมดให้ โดยที่ยังมีพี่ย้งเป็นที่ปรึกษาอยู่
อื ม
production house ของพี่ปิงก็จะชื่อ5คูณ6เดี๋ยวให้พี่ปิง5คูณ6 House เดี๋ยวให้พี่ปิงอธิบายที่ไปที่มาของชื่อ ดังนั้นหลักๆวันนี้มันก็เลยจะมี2 business ที่เราทำกันอยู่ละกันค่ะ part หนึ่งคือ
ครับ
part ที่เป็นศิลปินไอดอล
อือฮึ
กับ part หนึ่งที่เป็น part production
อ๋อ
ประมาณนี้ค่ะ
TADAentertainment จำกัดก็จะแบ่งเป็น2ขาขาหนึ่งก็คือ Idol Business เป็นศิลปินดนตรีเพลงใช่ไหมฮะอีกด้านหนึ่งก็ Production House
ใช่ค่ะ
นะครับเมื่อกี้ก็สะดุดกับชื่อเหมือนกันน่าสนใจมากเมื่อกี้พี่ย้งอธิบายเรื่องทาดาแล้วเชื่อว่าชื่อของบริษัทในเครือก็ต้องมีความหมายเช่นเดียวกันให้พี่ย้งอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมฮะ
ครับก็จริงๆอย่างที่บอกว่าเราอยากได้ชื่อที่มันเข้าใจง่ายๆ
ครับ
ตอนที่น้องๆที่คิดมานำเสนอว่าค่ายเพลงที่ดูแลศิลปินผู้ชายเนี่ยชื่อซันเลไหม
อือฮึ
ซันเลนี่คือเขียนเป็น SONRAY นะครับแล้วก็ Music ก็คือหมายถึงว่ามันมาจากคำว่าแสงอาทิตย์แหละ
ครับ อือฮึ
รังสีของแสงอาทิตย์แหละแต่ว่า คำว่า sun ให้เปลี่ยนเป็นเหมือนลูกชาย
อ๋อเป็น SON
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งตอนเราได้ยินคำนี้ครั้งแรกเรารู้สึกว่าเราชอบเพราะว่าจริงๆไม่ได้ชอบเพราะว่าตัวเราชอบนะมันชอบเพราะว่าเหมาะกับเด็กๆ trainee ที่เรามีอยู่ก็คือเป็นกลุ่มเด็กที่มันมีพลังมันมีความสดใสมี energy เหมือนแสงแดด
อื
เหมือนแสงแดดเหมือน
ม
sun ray จริงๆอะไรเงี้ยแล้วพอบอกว่า ใช้คำว่า son ที่แปลว่าลูกชายมาใช้กับแทนคำว่าพระอาทิตย์มันก็รู้สึกว่าเหมาะกับเราเพราะว่าการดูแลของเราหรือความใกล้ชิดกับเรากับน้องๆคือเราก็ดูแลแบบลูกแบบหลานของเราจริงๆอะไรเงี้ยเลยรู้สึกชอบคำคำนี้เพราะว่ามันเป็นคำที่มันมีความรู้สึก
ครับ อืม
แล้วก็ง่ายๆเข้าใจง่ายๆอะไรเงี้ยครับก็เลยตัดสินใจเลือก
อืม
SONRAYMusic เป็นชื่อบริษัทที่ดูแลน้องๆศิลปินผู้ชายครับส่วน ILYLAB เนี่ยที่จริงๆตอนแรกชอบเสียงก่อนเลยว่าเฮ้ย ILY มันแบบเสียงมันแบบอบอุ่นแล้วก็เสียงมันน่ารักสดใสแล้วก็ เขาเรียกอะไรมัน humble มันดูเล็กๆแต่ว่ามันดูอบอวลไปด้วยความรู้สึกอะไรเงี้ยฮะก็แล้วที่มาของคำว่า
อือฮึ
ILYLAB มันคือ ILY ใช่ไหมครับก็คือมาจาก I love you ครับ
I love you
ใช่ครับมันเป็นความรู้สึกนั้นแล้วพอมาบวกกับ lab ที่มาจากคำว่า label label มาจากค่ายเพลง แล้วพอ ILYLAB ก็เป็นค่ายเพลงที่ดูแลน้องๆศิลปินผู้หญิงครับที่เราแยกเป็นค่ายเพลงที่ดูน้องๆศิลปินผู้หญิงกับผู้ชายเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเราคิดว่า วิธีการดูแลศิลปินผู้หญิงกับผู้ชายมันมีความแตกต่างเราเลยอยากให้น้องๆพนักงานที่เข้ามาทำงานกับเด็กๆอ่ะมีความโฟกัสเฉพาะเขาเราก็เลยแยกด้วยเหตุผลนี้แต่เรื่องการทำงานก็จะมีการทำงานร่วมกันของศิลปินได้ตลอดเวลาครับ
อ๋อเบื้องหลังจะแยกทีมชัดเจนทางการทำงานจะได้ flow จะได้ง่ายเป็นระบบที่ดีแต่เบื้องหน้าจะได้เห็นน้องๆมาเจอกันมา collab กันมาทำโปรเจกต์สนุกๆกันนะครับแล้วทิศทางบริษัทตรงไหนเพิ่มเติม
ครับ จริงๆเราไม่ได้อยาก ทำงานอยู่กับพวกเราคนเดียวจริงๆพี่แท็เนี่ยเป็น marketing และ partner
ครับ
จริงๆเราก็จะมีเพื่อนๆที่เราแบบอยากหรือพี่ๆ น้องๆในวงการที่เราอยากไปแจมแล้วก็ทำงานร่วมกับเขาอีกเยอะมากๆเดี๋ยวถ้าเกิดวันหนึ่งถ้าเกิดเราเริ่มต้นแนะนำตัวกับทุกคนเรียบร้อยแล้วเราเริ่มมีผลงานแล้วเราจะพยายามเดินเข้าไปหาทุกคน
ครับ
ชวนทุกคนมา แจมหรือว่ามีใครอยากจะแบบชวนน้องๆเราไปทำอะไรเราก็ยินดีครับ
ครับผมเยี่ยมเลยนะฮะแล้ว part ดนตรีที่พี่ย้งมาโฟกัสคราวนี้ก็ทราบมาว่ามีพี่ปรุงมา
ครับ
ช่วยด้วยใช่ไหมฮะอยากให้
ครับ ใช่ครับ คือโดยส่วนตัว
อธิบายตรงนี้เพิ่มเติมครับ
เริ่ม พอได้มาลองทำเพลงแล้วคือเป็นคนชอบฟังเพลงมากๆครับแล้วก็ชอบดูศิลปินแต่ว่าในแง่ความรู้ในธุรกิจบันเทิงเนี่ยจริงๆจะค่อนข้างมีความรู้ไม่เยอะเท่าไหร่เป็นเรื่องแค่ว่ามาทำเพราะว่าตัวเองชอบและสนใจ
ครับ
ทีนี้ก็พอจะมาทำสิ่งนี้รู้สึกว่าถ้ามีแค่ตัวเราเองเราคงคิดว่าไม่แน่ใจว่าเราจะเข้าใจธุรกิจนี้ได้ดีพอไหมโดยเฉพาะ Idol Business
ครับ
ก็เลยมีโอกาสได้พูดคุยกับปรุงแล้วก็ได้คุยกันแล้วก็ปรุงก็มีประสบการณ์แล้วก็มีความเข้าใจด้านดนตรีแล้วก็ความเป็นศิลปินไอดอลก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยปรุงเนี่ยแหละน่าจะเหมาะสมกับการมาช่วยเราขึ้นบริษัทนี้โปรเจกต์นี้แล้วก็ศิลปินกลุ่มที่พวกเราอยากทำครับ
ว้าวพี่ปรุงครับ
ครับ
เราสองคนก็ไม่ได้เจอกันนานนะ
มากๆครับแบบนะฮะ
รู้จักกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วด้วยนะครับพี่ปรุงอธิบายให้ฟังหน่อยอัปเดตชีวิตให้ฟังคือแล้วบทบาทตอนนี้ทำใน
มากๆครับ ครับ
part ไหน
อ่ะจริงๆ ตอนนี้ผมรับหน้าที่เป็น Artist Strategy Director นะครับ จริงๆ ต้องเรียนบอกก่อนเลยต้องขอบคุณพี่แท็แล้วก็พี่ยงมากๆที่ชวนมาทำงาน ดีใจมากๆ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาทำงานในส่วนนี้ แล้วก็จริงๆ หน้าที่หลักเนี้ยครับก็จริงๆ ก็ช่วยพี่แท็พี่ยงแล้วครับพี่ยงพี่แท็ทั้งสองท่านดูแลภาพรวมของศิลปิน แนวทาง direction ต่างๆนะครับกลยุทธ์การวางแผนต่างๆ ของทั้งศิลปินชายแล้วก็หญิงนะครับจริงๆรายละเอียดสำคัญจริงๆนะครับเราอยากมีความตั้งใจมากๆแล้วกัน แล้วก็พยายามอยากจะอยู่ในอุตสาหกรรม T-pop ด้วยนะครับแล้วก็มีความตั้งใจที่อยากจะทำผลงานออกมานะครับสิ่งที่สำคัญในวันนี้อยากจะพูดถึงก็คือ training ละกัน แล้วก็ในส่วนของ Creative Producing นะครับส่วน Training ถ้าเห็นน้องๆที่เดินมาวันนี้เมื่อกี้แล้วจะเห็นว่าเสน่ห์เหลือร้าย นะฮะ
ใช่
มีเสน่ห์มาก จริงๆบ้านเราเราชอบให้น้องมีเสน่ห์มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงครับอยากให้น้องได้
มากๆ
express ตัวเอง แสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมา ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารทางอารมณ์เนาะสื่อสารต่างๆ ถ่ายทอดอารมณ์ต่างๆ แล้วก็ performance ต่างๆนะครับนั่นเป็นหัวใจหลักเลย รวมไปถึงกับการ creative producing ครับก็จริงๆ มีกระบวนการวิธีการต่างๆ จากต่างประเทศมาปรับใช้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ song camp ที่เราเพิ่งเคยทำไปนะครับรวมไปถึงกับบ้านเราจริงๆ DNA ชอบเป็นคนเล่าเรื่องอยู่แล้ว มี storyteller อยู่แล้วนะครับดังนั้นชิ้นงานต่างๆที่ออกไปรับรองว่าสนุกอย่างแน่นอน
อ่าฮะ สุดยอดพี่ปรุงนะคือพี่ย้งไว้วางใจเลยให้พี่ปรุงมาช่วยทางด้านนี้
ครับ
ใช่ครับ
เชื่อว่าเจ๋งแน่นอน
อะไรที่เป็นความรู้ก็พี่ปรุงก็ทำไปเลยฮะ
นี่
ส่วนเดี๋ยวใช้แรงงานมาใช้พี่แทนแล้วกัน
ใช่ <laughs> เออเป็นแผนกองค์ความรู้แต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะ
ครับ
<laughs> โอเคขานี้เราเข้าใจและเห็นภาพเพิ่มเติมมากขึ้นแล้วเมื่อกี้ TADAentertainment จำกัดที่เป็นบริษัทแม่นะครับแล้วก็ในฝั่งที่เป็น Idol Business ในด้านศิลปินในด้านดนตรีก็มีค่าย SONRAYMusic นะฮะแล้วก็มี Sunray สำหรับกลุ่มน้องผู้ชายแล้วก็ ILYLAB นะครับสำหรับน้องผู้หญิงนั่นเองมาทางด้าน Production House กันบ้างดีกว่าอีกขาหนึ่ง
ครับ
พี่ปิงครับ
ครับ
เมื่อจริงๆแล้วเมื่อกี้เราแตะในเรื่องของชื่อหมดเลยนะงั้นต้องให้พี่ปิงแชร์ให้ฟังไม่แน่ใจ5คูณ6คงจะต้องมีความหมาย
อ๋อ มีฮะมีฮะ
คืออะไรฮะ
ก็สภาพเดียวกันครับหาชื่อนานมาก มันยากมากจริงๆ ผมเคยเข้าใจว่ามันง่ายแต่มันยากมากเลยฮะแล้วก็พยายามหาคืออย่างตอน5คูณ6ครับพอเราจะทำเป็น
อืม
production house นะฮะเป็น creator อะไรเงี้ยนะครับเราเลยมองหาชื่อที่จริงๆ
ครับ
แล้วมันเป็นตัวเราที่สุด คือเราก็ไม่อยากให้มันแบบดูเด็กเกินไป แล้วเราก็ไม่อยากให้มันดูเท่เกินไป เราก็ไม่ได้เท่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยฮะ
<laughs>
คือเราก็พยายามหาอะไรที่มันแบบเป็นเราที่สุด ก็เลยพยายามมองว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาตลอดตั้งแต่เริ่มทำงานมา อะไรที่มันอยู่กับเรามาตลอด แล้วก็อะไรที่เราอยากให้มันอยู่กับเราตลอด แล้วเราก็พบว่ามันคือ creative มันคือ creativity มันคือไอเดีย แล้วไอเดียเรามันมาจากไหน
อืม
แล้วเราก็พบว่ามันมีสถานที่หนึ่งอะฮะในนาดาวถ้าใครเคยไปหรือเคยเห็นในรูปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
คือมันคือห้องกระจก เป็นห้องกระจกอยู่บนชั้น 2 ของออฟฟิศนาดาวฮะ มันเป็นห้องเขียนบทนะครับ เป็นห้องที่ขึ้นโปรเจกต์ทุกโปรเจกต์เลยของนาดาว ตั้งแต่สมัยฮอร์โมนโปรเจกต์ซีรีส์ทุกเรื่องที่นึกออกอะฮะ มันจะขึ้นที่ห้องนั้นตลอดเลยครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าห้องนั้นมันดูเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราอะฮะ
อ๋อ อืม
ก็เลยไปวัดขนาดเอาไม้เอาสายวัดไปวัด
<laughs> ไปว่าขนาดเลย
ว่า เราเรียนก็ประมาณนั้นแหละครับเราคิดว่าเราอยากอะไรสักอย่างนึงที่symbol ถึงห้องนั้นละกันว่ามันเป็นพื้นที่ของเราแล้วว่าห้องนั้นมันขนาด5คูณ6เมตรพอดี
อะฮะ
ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่มันเป็นที่ยึดโยงจิตใจของเราเหมือนกันเวลาเราขึ้นโปรเจกต์อะไรก็ตามเวลาเขียนบทสมมุติต้องเขียนห้องอื่นอ่ะมันจะคาใจแล้วแบบวันนี้คิดไม่ออกว่ะขอขึ้นไปบนห้องนั้นหน่อย
อะฮะ เออ
แล้วเราก็จะขึ้นไปเขียนบนห้องนั้นแล้วมันก็จะได้ซีนดีๆตลอดเลย
อืม โอ้โฮ
ไอ้พวกซีนที่แบบหลายๆคนจำได้ส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นจากห้องนั้นทั้งนั้นเลยฮะก็เลยคิดว่า
เป็นห้องศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว
ขอยึดไว้แล้วกันว่าถึงวันนี้อาจเราวันหลังจากนี้เราอาจจะไม่ได้ทำงานห้องนั้น
<laughs>
แต่ว่าเราอยากใช้พื้นที่นี้แหละเป็นพื้นที่ของเราเชื่อว่ามันจะนำพา
โอเค
creative idea ดีๆมาได้ให้เราตลอดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ เยี่ยมเลยครับก็เลยเป็นที่มาของชื่อบริษัท 5x6 House
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ
และ 5x6 House ทำอะไรบ้างครับ
ก็พื้นฐานมันคงเป็น production house แหละครับ มันก็จะผลิตชิ้นงานอะไรต่อมา แต่ว่าจริงๆจริงๆเรา treat ตัวเองเป็น creator
อือฮึ
เนาะฮะคือหมายถึงว่าในคำว่า creator เนี้ยคือ นอกเหนือไปจากการผลิตคือเราเน้นคิดด้วย เราเน้นที่จะสร้างไอเดียสร้างโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ ซึ่งณวันที่เราคุ้นเคยกันเราก็ทำซีรีส์กันมาตลอดอะไรเงี้ยแหละครับ แต่ว่าตัวเราเองอะฮะเรารู้สึกว่าเราอยาก explore ไปในพื้นที่อื่นๆอีก เพราะว่าในอนาคตเราเห็นว่ามันมี media อีกหลากหลายมาก แล้วก็ทุกวันนี้เองไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรืออะไรก็ตามมันมีโอกาส opportunity อยู่เต็มไปหมด แล้วเราไม่อยากหยุดอยู่กับที่เดิมอย่างเดียว
อือฮึ
ก็เลยคิดว่า เราคิดว่าคงน่าจะเป็นการพัฒนาคอนเทนต์นะฮะครีเอทีฟทั้งหลายเนี่ยฮะไปในรูปแบบต่างๆ media ใหม่ๆ ที่ณตอนนี้ณวันหนึ่งมันเป็นซีรีส์อยู่แต่ในอนาคตมันอาจจะเป็นอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ซีรีส์ก็ได้ รวมถึงในใจเองก็มีว่าวันหนึ่งถ้าเราทำหนังได้
อา
ความสามารถเราถึงทีมงานเราแข็งแรงพอวันหนึ่งเราก็อาจจะทำภาพยนตร์ด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอเค
อย่างตอนนี้เราเองก็พยายามที่จะสร้างคนทำงานรุ่นใหม่ๆครับ
ครับ
คือใน5คูณ6 House เองเนี่ยจริงๆเรามีน้องๆ หลาย ๆ คนที่ทำงานร่วมกันมาตลอด รวมถึงมีหน้าใหม่ๆเลยที่วันนี้เขาอาจจะยังเด็กมากอยู่ แต่ว่าเราก็อยากจะพัฒนาเขาให้มันเหมือนวันหนึ่งผมเคยได้โอกาสจากพี่ยงอ่ะเหมือนผมวันหนึ่งผมได้โอกาสจากนาดาวมาตลอดแล้ววันหนึ่งเรามีวันนี้ได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากเห็นตัวเราในอนาคตอีกมั้งเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องทำว่ะเราปล่อยให้เด็ก
ครับ ครับ
ๆ ไปโตเองไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็ลองดูแล้วกันครับว่ามันจะเป็นยังไง
อืม เนาะ pay back ด้วย pay it forward ด้วยนะครับแล้วก็เป็นการ
ครับ อันนี้เป็นแนวทางที่เราไม่เคยทำ
อะฮะ
หรืออย่างเช่นจริงๆ ตอนนี้ฮะมันมีโปรเจกต์ใน pipeline อยู่หลายโปรเจกต์เลยแหละครับ ก็เรายังพัฒนาซีรีส์อยู่ประมาณ2-3เรื่อง ซึ่งอาจจะได้เริ่มดูกันในปีหน้าครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็จะมีงานลักษณะที่มันเป็นโปรเจกต์สั้นๆ ลงมาหน่อย อย่างเช่นแบบว่าตอนนี้เรามี brand partner หลายๆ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 ท่านที่จริงๆทำงานด้วยกันกับเรามาตลอด
ครับ อ่าฮะ
แล้วเขาก็ยังเหมือนแบบsupport กับเราอยู่อะไรเงี้ยฮะก็จะอย่างสิ้นเดือนนี้ครับเดี๋ยวจริงๆจะมีโปรเจกต์แรกเริ่มแล้วน่าจะเป็นโปรเจกต์เล็กโปรเจกต์สั้นๆ
ครับ
ที่มันเป็นการ collab ระหว่างเรากับ brand partner ซึ่งก็ตอนนี้เจ้าแรกที่คือเนสแฟร์
อ๋อ
ฮะ ก็น่าจะได้ดูกันตั้งแต่สิ้นเดือนนี้เลยครับเอ๊ะนี่เดือนกุมภาแล้วเนาะ
ครับ กุมภาใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับสิ้นเดือนนี้แล้วครับ
เออวันนี้วันที่1กุมภาก็คือสิ้นเดือนนี้จะได้ดูแล้ว
โอเค ใช่ครับใช่ครับก็ฝากติดตามแล้วกันครับเดี๋ยวคงจะเริ่มเนี่ยฮะบนโซเชียลมีเดียบนอะไรก็จะเริ่มเห็นกันแล้วครับ
ว้าว ว้าอ้าวมีแอบ
ครับ
spoil ให้ได้ฟังกันแล้วตื่นเต้นแล้วนะครับในฝั่ง Production House นะครับว่าจะมีคอนเทนต์ให้ได้รับชมกันภายในเดือนนี้
ครับผม
ฝั่งที่พี่ย้งดูแลครับ
ครับ
เมื่อกี้พี่ปิง spoil แล้วพี่ย้ง spoil ให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ครับ ครับก็จริงๆได้ครับเพราะว่าเมื่อกี้คุยกันข้างหลังบ้านน้องๆเตือนว่าเอ๊ะพี่จะ spoil เลยเหรอเรามั่นใจแล้วใช่ไหมก็
อ่าฮะ
มั่นใจไม่มั่นใจไม่รู้แต่ต้อง spoil แล้วฮะ
<laughs> set deadline ไว้แล้วด้วย
มัน ใช่ครับเพราะว่ามันใกล้แล้วฮะ คือเดี๋ยวงานแรกของพวกเราของทาดาซันเลและ ILYLAB ก็คือการเปิดตัวน้องๆศิลปินวงผู้หญิง 5 คนชื่อว่าวง MXFRUIT ครับอันนี้คือจะเป็นศิลปินกลุ่มแรกของพวกเราเลยเดี๋ยวน้องๆจะได้มีโอกาสขึ้นมาโชว์ตรงนี้ครับ MXFRUIT ครับ
<laughs> อ๋อ เดี๋ยวมีมาโชว์ด้วยเหรอฮะ
เดี๋ยวจะมีมาโชว์เล็กๆเล็กๆครับเล็กๆครับโอเคเหมือนแนะนำตัวกับพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนครับ
โอเคโอเค ครับ
ก็คือ MXFRUIT เนี่ยจะเดบิวต์ ซิงเกิลแรกเดือนมีนาเดือนหน้าแล้วครับก็ตอนแรกก็ตอนนี้เป็นช่วงเตรียมงานเตรียมการถ่ายทำเตรียมถ่าย MV เตรียมถ่ายนู่นถ่ายนี่เพื่อให้มีความพร้อม ที่จะ เขาเรียกอะไรเปิดตัวด้วยความประทับใจที่สุดก็เดี๋ยวคิดว่า จริงๆส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมจริงๆน้องๆกลุ่มนี้เป็นน้องๆกลุ่มที่เรา train มาหลายปีแล้วอะจริงๆจะเกือบ2ปีแล้วอะครับ
โอ้โห
แล้วก็จริงๆน้องๆน้องๆมาออดิชั่นตั้งแต่สมัยเรายังเป็นนาดาวมิวสิกแล้วก็พอมาออดิชั่นเข้ามาตอนนั้นความรู้สึกพี่ครั้งแรกนะที่เจอน้องๆ5คนนี้ที่เขาเข้ามาทยอยเข้ามาจากต่างที่มากันแล้วก็ มาทีละคนนะฮะ
ครับ
แล้วก็มาออดิชั่นปุ๊บตอนนั้นในความรู้สึกพี่คือทำไมน้องๆเขาเลือกมาออดิชั่นกับเรานะ เพราะว่าน้องๆเขาดูเป็นศิลปินที่เก่งเขาดูเป็นเด็กเก่งในการร้องเพลงแล้วตอนนั้นนาดาวโดดเด่นเรื่องหมายถึงว่าเราประสบการณ์เราละกันหรือคนรู้จักเราจากซีรีส์แล้วก็นักแสดงมากกว่า
อ่าฮะ
ถ้าน้องๆอยากเป็นศิลปินนักร้องทำไมเขาถึงเลือกมาอยู่กับมาออดิชั่นกับเรานะตอนนั้นแปลกใจเหมือนกันแต่ว่าในเมื่อเขาเชื่อใจเราละเราก็คิดว่าที่ผ่านมาเราเต็มที่แล้วก็คิดว่าเดือนมีนาถึงเวลาแล้วที่เราจะภูมิใจนำเสนอน้องๆกลุ่มนี้ครับ
อ่าฮะ ว้าว
ครับก็คือ MXFRUIT ครับ
MXFRUIT นะครับปรบมือ
ครับ
อันนี้ฝั่งน้องผู้หญิง
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งครับที่จะเกิดขึ้นในปีนี้เหมือนกันก็คือรายการ 789 Survival ครับ 789 Survival เนี่ยจะเป็นโปรเจกต์ของ SONRAYMusic ครับ
ครับ
ที่จะเป็นรายการ Survival มีเด็กๆ trainee ผู้ชาย 24 คนเข้ารายการแล้วก็เหมือนเขาเรียกอะไรเอา mix and match เด็กๆ กลุ่มนี้ไปเรื่อยๆ ผ่าน mission ต่างๆ ที่เป็นบททดสอบพวกเขาเพื่อที่เราจะได้ กลุ่มศิลปินจำนวน 7 หรือ 8 หรือ 9 คนเพื่อจะเดบิวต์เป็นวง boy group วงต่อไปของ T-POP ของพวกเราครับ
โอ้ก็เลย
ครับที่
ว้าวปรบมือครับปรบมือ
โหกองเชียร์
ก็เลยเป็นชื่อรายการเลย 789 Survival
ใช่ครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าพวกเราเป็นคนชอบชื่ออะไรง่ายๆ
ครับ
พอคิดชื่อไม่ได้ก็รู้สึกว่าจะหาเด็ก 789 ก็ 789 Survival ไปเลยดีกว่าฮะเพราะว่า
แล้วก็คือยังสรุปไม่ได้ว่ากลุ่มนี้จะมี 7 คนหรือ 8 คนหรือ 9 คนก็ตั้งชื่อ 789 ไปเลย
ใช่ครับ เพราะอย่างที่บอกว่าจริงๆ รายการนี้ไม่เชิงเป็นรายการแข่งขัน
ครับ
มันคือรายการ Mix and Match เรามีเด็ก 24 คนเอามา mix กัน เอามา match กัน mix กันไปเรื่อยๆ match กันไปเรื่อยตาม
ครับ
mission ต่างๆ แล้วพอถึงจุดหนึ่งเราก็อาจจะค้นพบว่าจริงๆ แล้วมันมีเด็กหรือ member จำนวน 7 หรือ 8 หรือ 9 คนที่ลงตัว
อ่าฮะ
เราให้รายการ เป็นการ Mix and Match แล้วบอกจำนวนนั้นกับเราครับ
ครับ โอเค
ของช่องวันนะคะ เดี๋ยวน่าจะได้รับชม detail ที่มากขึ้นของรายการ 789 Survival ในงานนั้น
ครับผม
โอเค ขอบคุณมากเด็กๆ
นี่คือน้อง trainee ทั้งหมด น้องๆมองไปทางพี่ๆสื่อ มองไปทางกล้องแล้วบอกว่า ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพี่ๆ น้องๆ Mix Fruit ด้วยนะฮะ น้องๆ ยืนเลยโอเค ดีเลยดีเลย นับ 1 2 3 พูดเลย ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ <laughs> น่ารักปรบมือครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องๆ trainee ทุกคนเลยนะครับโหสดใสมากๆ แล้วพี่ย้งถึงก็บอกเลย ตอนที่มาออดิชั่นแบบ เฮ้ย เหมือนจะเป็นศิลปินได้แล้วทำไมเก่งมากความสามารถขนาดนี้ แล้วก็ภายใต้การดูแล ภายใต้การประคบประหงมดูแลของทีมพี่ย้งนะ โอ้โห น่าติดตามอย่างนั้น
อย่างเต็มที่นะครับ แต่ว่านี่คือก้าวใหม่ๆของเราและการเป็นงานที่เรารู้สึกว่าแบบเราตื่นเต้นที่จะทำมัน แล้วก็คิดว่าจะพยายามทำมันให้เป็น รสชาติใหม่ๆให้กับวงการบันเทิงของเราที่แบบเรารักแล้วเรายังอยากเต็มที่กับมันอยู่ครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนด้วยครับ ฝากให้กำลังใจพวกเราแล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ
แน่นอนที่สุดครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง 4 ท่านด้วยนะครับกราบขอบพระคุณพี่ย้งทรงยศนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณครับพี่แท็ขอบพระคุณครับ พี่ปิงครับ และพี่ปรุงด้วยนะครับ เดี๋ยวเชิญพักผ่อนก่อนเพราะเห็นพี่บอกว่าเดี๋ยวมีโชว์ด้วยใช่ไหมฮะ รอดูครับ รอดูครับทุกคน เชิญเลยครับ ขอขอบพระคุณทั้ง 4 ท่านมากๆเลยครับ ว้าว น่าตื่นเต้น